เอ็นดูคนโก้ชายเดี่ยว แต่ใดๆแล้วอะ ชายเดี่ยวยังไงก็มีเหมือนมีปายมาด้วยนะ บุ๋มว่ามันติดปากอะ อะไรก็ปายไงความที่เขาเดินสายด้วยกันตลอดอะทุกคน วันนี้มีพี่นักข่าวมาสัมภาษณ์น้องด้วยให้กำลังใจน้องทุกคนเพราะว่ามีพี่เต๋ามาไงวันนี้ คงเชิญนักข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย ด้วยโปรโมทหนังด้วยชปาดะเนาะ ก็โปรโมทหนังนักข่าวเขาก็เลยมาสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ แต่ใดๆเราก็มีเหมือนมีปายมาด้วยแหละ พี่ๆไปให้กำลังใจนุกไปกำลังใจปายไม่เคยปล่อยให้ปายนุกปายอ้างว้างอะไรอย่างนี้แบบว่า เนี่ยแหละความน่ารักของนุกปายเขาจะไม่เคยลืมกันและกันแล้วก็ไม่เคยลืม FC เขาจะพูดถึงตลอดเขาน่ารัก แต่คนโก้เอาอยู่แน่นอนบุ๋มเชื่อว่าคนโก้เอาอยู่เขาเก่ง เขาเก่งมาก
พี่เต๋าสมชายแล้วก็นักแสดงคับคั่งเลย
ไม่ถามไม่ได้ล่าสุดเพิ่งไปทอดกฐินมา
ใช่ครับ
แอบขอเลขเด็ดได้ไหมคะวันนี้ถูก
คือหมดกับรถก็เยอะแล้วฮะ
ป้ายแดงเนาะต้องตามอีกว่า
ครับ
แดงนะ
แต่วันนี้นุ๊กนั่งรถมานุ๊กนอนตลอดทาง นุ๊กฝันเลยนะนุ๊กเล่าให้พี่ป๊อปกับพี่โซล่าฟังด้วยเล่าให้คนดูแลกับคนขับรถฟังด้วยว่าฝันว่ามีคนไล่ยิง นั่งรถนี่แหละมีคนไล่ยิง ตื่นขึ้นมาเกือบร้องไห้
เอา
ก็
ล่ะวันนี้ ตามใช่ไหม
ไม่ขอบอกเป็นตัวเลขแล้วกันขอไกด์แล้วกันเพราะว่าถ้าบอกเป็นตัวเลขไม่ถูกแล้วจริงๆก็คือรู้ดีนะนุ๊กบอก ถ้าถูกคือไป แต่ว่ากฐิน ก็จริงๆเขาก็น่าจะซื้อยอดเงินแหละก็ไกลๆนะ <laughs> ซื้อก็ไม่ต้องซื้อเยอะเดี๋ยวหมด
เพราะว่าตัวเรามีความเป็นห่วง FC ด้วยเพราะว่าโพสต์เฟซบุ๊กไปว่าแบบเบาๆหน่อย
ใช่ครับเป็นห่วงครับก็ที่ผ่านมาผมกี่งวดนะประมาณ2 งวดที่ผ่านมาเนาะที่นุกบอกแล้วถูกใช่ไหมทั้งนุกบอกถูกด้วยแล้วก็ไปก็บอกถูกด้วยคือดีใจมากดีใจที่ เขาถูกหวยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะไรรู้ไหมเขาถูกหวยก็เอาเงินถูกหวยมาซื้อคอนโด แล้วก็ให้อะไรเรา
เหมือนเดิมหมุนเวียน
ใช่ฮะเป็นผลดีกับเราเหมือนเดิม
มีแต่เราได้นี่นะ
ยินดีและดีใจครับที่ ก็ฝากบอกแฟนคลับที่มาในวันนี้นะครับ เต้นช่วยกันหน่อยนะ และก็ความในใจครับขอบคุณมากๆที่ไม่ปล่อยให้ทั้งนุกและปายอ้างว้างในทุกๆงานในทุกๆแพลตฟอร์มด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่รัก ในการเป็นนุกธนดลในการเป็นไปแล้วก็ในการเป็นคู่หล่อทั้งสองคนนะครับก็ขอบคุณจากใจจริงๆครับขอบคุณมากครับวันนี้ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็เต็มที่ครับ ครับได้ เวลาคนยืนอยู่เป็น แอคท่าไม่เป็นเลย
เขิน
เขินที่นอนอะไร คนยืนเบิ่งเนาะ
คนรอเนาะ
นะครับ เยอะขนาดนี้ดี
รอมากค่ะ
ไป ดีนะครับ สวัสดีครับพี่เป็นไงเนี่ย มายังมายังมายัง เรียกว่าอะไรลูก ลูกสาว ให้ยกมือชี้ดูเมืองสอนรามไอมือ โด มันสอนระมงเรื่องเยือน ว่าไอ้ลูกชัยนะ คนที่แท้